นะคะ ข้อที่สามบอกว่าจงหาความยาวของด้านประกอบมุมยอดของรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะคะซึ่งมีความยาวรอบรูปสามสิบสามเซนและฐาน มีความยาวเก้าเซนนะคะเล่นกับรูปเลขาคณิตอีกแล้วถ้าเล่นกับรูปเลขาคณิตแบบนี้นักเรียนต้องมีพื้นฐาน นักเรียนต้องจำคุณสมบัติของรูปเลขาคณิตต่างๆได้ นะคะว่าแบบอ่ะอย่างเช่น ด้านแต่ละด้านมันเท่ากันไหมมันมีลักษณะเป็นอย่างไรมุมแต่ละมุมมันมีขนาดอะไรเป็นยังไงกันนะคะหรือสูตรการหาพื้นที่อะไรของมันเนี่ย ยังไงคืออะไรนะคะนักเรียนต้องจำตรงนั้นเองเพราะว่าพอโจทย์เขาถามเนี่ยนะคะเขาจะไม่บอกเรานะว่าสามเหลี่ยมหน้าจั่วคือ วงเล็บบอกด้วยสามเหลี่ยมหน้าจั่วคือสามเหลี่ยมที่มีลักษณะเจ๊ๆๆนะคะเขาไม่ใจดีขนาดนั้นเพราะว่าเรื่องนี้เราเรียนตั้งแต่ป สาม ป สี่เราต้องรู้อยู่แล้วเป็นพื้นฐานนะคะเอารูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วถ้าไม่แน่ใจครูบอกแล้วว่าถ้ามาเป็นรูปของเลขาคณิตแบบนี้ ให้เราวาดรูปออกมาก่อนนะคะแล้วเราก็จะรู้เองว่าอ๋อเราต้องหาตรงไหนส่วนไหนของมันสามเหลี่ยมหน้าจั่วนี่มีลักษณะอย่างไรลูก
มีด้านสองด้าน
ด้านประกอบมุมยอดยาวเท่ากันครับ
อ่ามีด้านประกอบมุมยอดที่ยาวเท่ากันนะคะหรือด้านสองด้านยาวเท่ากันนั่นแหละนะคะเราก็วาดออกมาก่อนแต่ว่าเราไม่ต้องแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะไม่ต้องแบบเน้นอะไรมากมายว่าต้องเท่ากันเป๊ะๆอะไรแบบนั้นนะคะ
ค่ะ
เราก็วาดแค่ว่าให้มันรู้ว่าเท่ากันเนี่ยนะคะก็ใช้สัญลักษณ์เอาก็ได้นะคะซึ่งเขาเรียกว่าด้านประกอบมุมยอดเนาะมุมยอดก็คืออยู่ตรงนี้นะคะนี่คือมุมยอดนะทีนี้ เราก็อันนี้อันนี้บอกเพิ่มเติมเนาะว่าลักษณะของมันเนี่ยนะคะหนึ่งนอกจากจะมี ความยาวประกอบเอ่อความเขาเรียกอะไรนะความยาวของด้านประกอบมุมยอดเท่ากันแล้วนะคะมุมที่ฐานตรงเนี้ยนะคะมุมที่ฐานตรงเนี้ย ต้องเท่ากันด้วยนะคะอันนี้เป็นความรู้เพิ่มเติมแล้วกันนะคะแต่ข้อนี้เขาไม่ได้ถามเรื่องมุม นะคะเขาบอกว่าความยาวรอบรูป นะคะคือสามสิบสามเซนติเมตรแล้วเขาบอกอีกอันหนึ่งมาด้วยใจดีบอกว่า เก้านะคะฐานฐานเนี่ยยาวเก้าเซนติเมตรนะคะ เขาบอกมาขนาดนี้แล้วนะแล้วเขาบอกว่าจงหาอะไรอะตอนแรกเลยบอกว่าจงหาอะไรลูก
จงหาด้านประกอบ
ความยาวของด้านประกอบ
เออเพราะฉะนั้นเราให้
มุมยอดของรูปสามเหลี่ยม
x แทนอะไรลูกแทนอะไร
ด้านประกอบ
ความยาวของด้านประกอบมุมยอด
เออก็แทนความยาวนะคะของด้านประกอบมุมยอดเนาะเห็นไหม ด้านประกอบมุมยอดนะคะเนี่ยถ้าไม่รู้ไปเขียนค่ะนี่ด้านประกอบมุมยอดตรงนี้คือ x อ่าตรงนี้ x แล้วตรงนี้ก็ต้อง x ด้วยนะเพราะมันยาวเท่ากันถูกไหมคะทีนี้เขาบอกว่าความยาวแล้วครูจะมาประกอบให้มันเป็นสมการเนาะเขียนสมการ เขียนสมการได้ดังนี้นะคะความยาวรอบลูกคือรู้ได้ไงว่ามันยาวเท่ากับสามสิบสามคือต้องเอาด้านมาทำอะไรกันหรือเอาอะไรมาทำอะไรกัน
บวกกันครับ
เอาอะไรบวกกันบ้าง
เอา
ด้านทั้งสามบวกกันครับ
ด้าน
เออด้านทั้งสามบวกกันนะคะ
สามบวกกัน
ก็จะมีอ่ะเอาเก้าขึ้นก่อนแล้วกันเก้าอ่ะไม่เอาเอาเอา x ขึ้นก่อนแล้วกันนะคะ ก็จะมีด้านแรกก็ x นะคะ อีกด้านหนึ่งก็ x นะคะ ไอ้ที่เป็นฐานก็คือเก้านะคะเนี่ยไอ้สามด้านเนี้ยเนี่ย ด้านที่หนึ่งด้านที่สองด้านที่สามนะบวกกันต้องได้เท่ากับสามสิบสามเซนติเมตรนะคะ เอาเห็นแล้ว x บวก x ได้เท่าไหร่
สอง x ครับ
สอง x ค่ะ
x นะคะแล้วก็บวกเก้าเอาไว้ก่อน ย้ายอะไรไป ก่อนเลยอันดับแรก
ย้ายเก้าครับ
นะคะก็ไปเป็น
ได้เก้าไป
ลบครับ
สามสามลบเก้า
เป็นลบ อ๋อจากบวกเก้าไปเป็นลบเก้านะคะ อ่า น้องหมีบัวอะไรเนาะลูกเออสามสามลบเก้านะคะถูกต้องนะน้องหมีบัวก็ทักมาเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าฝั่งนี้นะโดนเก้าย้ายไปแล้วก่อนเหลือแค่ สอง x นะคะอ่ะลบกันค่ะสามสิบอ่าสามสามลบเก้าเหลือเท่าไหร่
ยี่สิบสี่ครับ
สิบสี่ค่ะ
อ๋อโอเคอ่ะน้องหมีบัวก็บอกมาเรื่อยๆนะเหลือยี่สิบสี่เพราะนั้นครูอยากได้แค่ x ตัวเดียวย้ายสองมาทำอะไรดู
หารครับหาร
หารค่ะ
หารนะคะหารเพราะนั้น x เท่ากับอะไรอ่ะ
สิบสอง
สิบสองครับ
เออ x ก็คือสิบสองเซนนั่นเองนะคะสิบสองเซนติเมตรเราก็ตอบไปเลยว่า ความนะคะความยาวของด้าน ประกอบมุมยอดนะคะ ยาวสิบสองเซนติเมตรนี่ยาวสองเซนติเมตรนะคะจริงไม่จริงอย่าเพิ่งรีบเชื่อครูนะและอย่าเพิ่งรีบเชื่อตัวเองมากนักนะคะรีบกลับไปแทนดูก่อนนะคะแทนตรงไหนครูกลับไปแทนสมการแรกนะคะ x บวก x บวกเก้าเท่ากับสามสิบสามเนาะซึ่ง x ของเราคือเลขสิบสองเพราะฉะนั้นตรงไหนที่เป็น x แปลงร่างให้มันเป็นสิบสองให้หมดเลย นะคะส่วนไหนที่ไม่ใช่ก็เขียนได้เหมือนเดิมนะ อ่าสิบสองบวกสิบสองเป็นเท่าไหร่คะ
ยี่สิบสี่ครับ
ยี่สิบสี่
สี่เนาะยี่สิบสี่บวกเก้าเป็นเท่าไหร่คะ
สิบสามครับ
สิบสามค่ะ
สามสิบสามถูกไหมพอดีเป๊ะเลยอุ้ยครูเท่ากันเป๊ะเลยนะคะแปลว่า คำตอบของเราที่บอกว่าด้านประกอบมุมยอดยาวสิบสองเนี่ยนะคะถูกต้องนะคะถูกต้องแน่นอนทุกนะ ส่งครูได้เลยนะคะต่อไป ข้อที่สี่อ่านี้เริ่มเล่นกับเรื่องของอายุแล้วนะคะครูจะมีเดี๋ยวครูจะมีเทคนิคบอกนะคะอันนี้ก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเจอในข้อสอบบ่อยเหมือนกันนะคะมหนึ่งมสองมสามอะไรพวกนี้หรือสอบโอเนสอบเข้านู่นนี่น่ะมีบ่อยเหมือนกันนะคะเรื่องของสมการที่เป็นอายุนะคะทีนี้อ่ามาดูโจทย์หน่อยละกันเมื่อสามปีที่แล้ว นะคะบุตรมีอายุเป็นหนึ่งในหกของอายุบิดานะคะตรงเนี้ย ตรงเนี้ยนะคะ บุตรมีอายุเป็นหนึ่งในหก ของอายุบิดาตรงเนี้ยเราจะนำไปเขียนสมการนะคะประโยคนี้นะคะประโยคนี้เพราะครูเห็นคำว่าเป็นนะคะเป็นเครื่องหมายเท่ากับนะคะ อ่ะทีนี้เขาบอกว่าถ้าปัจจุบันเนาะเขาก็ให้มาว่าถ้าปัจจุบันบุตรมีอายุแปดปี เพราะฉะนั้นจงหาว่าปัจจุบันอาบิดาเนี่ยอายุเท่าไหร่ นะคะถ้าเป็นแบบนี้เนาะถ้าเป็นเรื่องของอายุแบบนี้ครูแนะนำว่าให้นักเรียนทำแบบนี้นะคะ ครูแนะนำว่าให้นักเรียนแบ่งเป็น part แบบนี้นะคะ เป็นบุตรกับบิดาเนาะบางทีอาจจะไม่ใช่บุตรกับบิดาแต่บุตรกับปูเอ้ยไม่ใช่หลานกับปูหรืออาจจะเป็นบุตรกับมารดาหรืออาจจะใครก็แล้วแต่นะคะเราก็ แยก part กันแบบนี้นะคะ แล้วก็ยังไงครูก็แยก part เป็นปัจจุบัน แน่นอนมันต้องมีปัจจุบันค่ะ แต่อีกอันนึงเนี่ยนะคะอีกช่องหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นอดีตหรืออนาคตอย่างใดอย่างหนึ่งเนาะมันจะมีปัจจุบันแน่นอนนะคะมันจะมีปัจจุบันแน่นอนแต่อีกอันนึงเขาจะเล่นกับอดีตหรือเขาจะเล่นกับอนาคตนะคะเราก็มาดูโจทย์เขาบอกว่าเมื่อสามปีที่แล้วสามปีที่แล้วเนี่ยเป็นอนาคตหรือเป็นอดีต
เป็นอดีต
ดีครับ
เป็นอดีตเพราะฉะนั้นครูก็จะเขียน part ที่เป็นอดีตเอาไว้นะคะครูก็จะมาเขียนตรงนี้นะคะ อ่ะทีนี้ ใส่ปัจจุบันไปก่อนแล้วกันเรารู้ปัจจุบันเรารู้อะไรบ้างในโจทย์อ่ะเขาให้อะไรมา
อายุปัจจุบันของบุตรครับ
บุตรอายุแปดปีค่ะ
อายุปัจจุบันของใครของบุตรเนาะ เพราะฉะนั้นครูก็ต้องไปใส่ช่องนี้ค่ะบุตรอายุปัจจุบันของบุตรใส่ให้ตรงช่องบุตรแปดปีแล้วเรารู้ไหมว่าสามปีที่แล้วเนี่ยสามปีที่แล้วเนี่ยนะคะอดีตคือสามปีที่แล้วเนี่ยบุตรอายุเท่าไหร่
ห้าปีครับ
กี่ปีนะ
ห้าปีครับ
ห้าปีนะคะได้มาจากทำไมถึงได้ห้า
เอาแปดลบสามครับ
แปดลบสามค่ะ
เออก็แปดลบสามเหลือห้าปี นะคะทีนี้เรารู้ไหมว่าบิดาเนี่ยอายุเท่าไหร่
ยังไม่รู้ค่ะ
เรายังไม่รู้เพราะฉะนั้นเราต้องให้
เอ็ดครับ
x แทนอะไรคะ
อายุบิดาครับ
อายุของบิดาค่ะ
อ่าครูบอกว่าให้ x เนี่ยนะคะ แทน อายุปัจจุบันด้วยนะต้องบอกด้วยนะอายุปัจจุบัน ของบิดานะคะเพราะนั้นก็คือช่องของบิดาตรงนี้ก็คือ x ถูกไหมอายุปัจจุบันของบิดาแต่เขาถามเมื่ออดีตนะเวลาเขาถามเขาถามเมื่อสามปีที่แล้วเพราะฉะนั้นต้องมี part อดีตของบิดาด้วยนะไม่ใช่ของบุตรอย่างเดียวของบิดาเมื่อสามปีที่แล้วก็ต้องเป็น x อะไรคะ
เอ็กซ์ลบสามค่ะ
x ลบสามค่ะ แค่ก็แค่นี้ค่ะเพราะฉะนั้นเราก็จะได้มาแล้วว่าเมื่อสามปีที่แล้วบุตรคือห้า เมื่อสามปีที่แล้วบิดาคือ x ลบสาม ได้แล้วนะสองตัวนี้นะอ้าวครูแล้วปัจจุบันล่ะปัจจุบันนี้เป็นแค่ เอ่อเขาเรียกว่าเป็นต้นทางนะคะเป็นต้นทางที่นำไปสู่คำถามของเขานะคะเขาถามถึงอดีตเพราะฉะนั้นปัจจุบันนี้เป็นแค่ต้นทาง นะคะอย่าไปใช้ตัวนี้นะ ตรงนี้เนี่ยอย่าไปใช้นะคะเราจะใช้ปลายทางนะเราจะไม่ใช้ต้นทางนะคะเราใช้ปลายทางก็คือเลขห้ากับเลข x ลบสามนะคะถามอนาคตก็เช่นเดียวกันอนาคตก็จากลบก็กลายเป็นบวกเพิ่มเพราะอนาคตอายุเราต้องเพิ่มขึ้นอยู่แล้วเนาะอ่ะทีนี้มาเขียนสมการค่ะเขียนได้อยู่แล้วได้มาขนาดนี้แล้วนะ อ่าเขียนสมการนะคะ เขียนสมการได้ดังนี้ อ่ะนี่เลยค่ะ อย่างที่บอกคือประโยคตรงนี้ค่ะ บุตรมีอายุเป็นหนึ่งในหกของบิดาเนี่ยค่ะ บุตรสามปีที่แล้วนะ ย้ำนะสามปีที่แล้วนะ บุตรมีอายุเท่าไหร่
ห้า
เออ บุตรก็คือห้า มีอายุเป็นคำว่าเป็นคือ
เท่ากับครับ
กับ
หนึ่งในหกคือ
เศษหนึ่งส่วนหกครับ
หนึ่งส่วนหกค่ะ
เศษหนึ่งส่วนหก นะอะของอ่ะของคือ
คูณครับ
คูณค่ะ
คูณ อายุบิดา อายุบิดาสามปีที่แล้วด้วยนะ คือ
x ลบสามครับ
หกลบสามค่ะ
เนี่ยเพราะเขาพูดว่าเมื่อสามปีที่แล้ว เพราะฉะนั้นเราต้องเอา part ที่เป็นอดีตมาก็คือสามปีที่แล้วนะคะ ได้แล้วค่ะ สมการง่ายมากอ่ะย้ายอะไรไปก่อนเลย เห็นแล้ว
เศษหนึ่งส่วน
เศษหนึ่งส่วนหกค่ะ
เศษหนึ่งส่วนหก
เออ ย้ายเศษหนึ่งส่วนหกไปทำอะไรลูก
ไปหารค่ะ
ไปหารครับ
ไปหารแต่ต้องเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนนะคะนี่ก็กลายเป็นหกส่วนหนึ่งเพราะฉะนั้นห้าคูณหกเป็น
สามสิบครับ
สามสิบอยากได้ x ตัวเดียวอ่ะ ย้ายลบสามไปทำอะไร
ไปบวกครับ
ไป
ไป
สามสิบค่ะ
บวกค่ะ เพราะฉะนั้นแปลว่าปัจจุบันพ่อมีอายุ
สามสิบสามปีครับ
สามสิบสามปี
ครูอย่าเน้นคำว่าพ่อมากนะคะ อ่าพ่อมีอายุสามสิบสามปีนั่นเองนะคะ จริงไม่จริงไม่รู้อ่ะเดี๋ยวครูตอบก่อนแล้วกัน อายุปัจจุบันนะคะอายุปัจจุบัน ของบิดา คือ สามสิบสามปีนะคะจริงไม่จริงอย่าเพิ่งรีบเชื่อไปเช็คก่อนนะคะเช็คที่สมการนี้นะคะสมการแรกเนาะห้าเท่ากับหนึ่งส่วนหกนะคะคูณกับ x ลบสามซึ่งตรงไหนที่เป็น x เราแทนด้วยสามสิบสามนะคะเพราะเรารู้แล้วไงเราหา x มาเพื่อที่จะมาแทนตรงนี้แหละนะคะว่ามันจริงหรือไม่จริงนะอาทำในวงเล็บก่อนค่ะสามสิบสามลบออกสามเหลือ
สามสิบค่ะ
สิบครับ
สามสิบโอ้ยง่ายเลยหกตัดสามสิบได้หกหนึ่งเป็นหกหกคูณห้า
ห้าครับ
สิบหกคูณห้า เอาห้าไปคูณหนึ่งก็ได้
ห้าครับ
ห้า
ห้าเห็นไหมคะซ้ายก็ห้าขวาก็ห้าเพราะฉะนั้น ได้สมการที่เป็นจริงแบบนี้ถือว่าคำตอบที่เราได้มาถูกต้องนะคะอ่าเสร็จแล้วเรียบร้อย เรียบร้อยไปอีกหนึ่งข้อ